อ่านั่งลงค่ะ วันนี้เราจะมาต่อเรื่อง เออน่ารักมาก <laughs> อ่าวันนี้นะคะ เราต่อกันเรื่องการเขียนรายงานเมื่อเรียนกันไปแล้วสามสัปดาห์ใช่ไหมสามสามภาคนะคะ วันนี้ครูจะเอาตัวอย่างหนังสือมาให้นักเรียนดูนักเรียนดูก่อน นักเรียนเคยเข้าไปห้องสมุดเจอหนังสือแบบนี้ไหมคะ
เจอ
อ่า อันนี้จะเป็นหนังสืออะไรรู้ไหม
เด็กสารานุกรมผมไม่เคยเห็นเลย
ไม่ใช่เหรอ
สุรานุ
ไม่บอกเลยอ่ะ
อ่า เคยเข้าไปห้องสมุดแล้วเคยเจอหนังสือสารานุกรมยัง
เคย
เคยครับ
เคยยังคะ
เคยเป็น
อ่า ใครเคยแล้วยกมือขึ้นได้เลยไหนผู้อยากรู้นะแล้วเข้าไปหนังสือสารานุกรมของเราในห้องสมุดเป็นยังไงบ้าง
มันเป็นภาพใหญ่ๆภาพครับ
ไม่ใช่ภาพ
อ่า
มันเป็นภาพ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 
อ่า หนังสือสารานุกรมนะคะ จะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับในเรื่องของอ่าความรู้ซึ่งเขาจะเจาะรายละเอียดเยอะ
สิ่งแวดล้อม
อันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งของหนังสือในสารานุกรมหนูดูสิระหว่างซ้ายกับขวาอันไหนคือหนังสือสารานุกรม
อันนี้ครับ
ด้านไหนคะนี่นี่คะ
ได้เลย ได้เลย
อันนี้
ด้านไหน
ซ้าย
ไม่มีเรื่องอะไรใช่
ซ้าย ซ้ายก็คืออันนี้นะคะซ้าย
ขวาขวา
ซ้ายมือครูหรือซ้ายมือนักเรียน
ขวา ขวา
ขวา
อ่ะ
ขวา
ซ้าย
อ่ะขวามือครูอันนี้คือหนังสือสารานุกรมสำหรับเยาวชน ซึ่งเป็นเล่มเล็กนะคะ อย่างเล่มตัวอย่างที่หยิบมาตัวนี้ จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับสวน มีทั้งสวนญี่ปุ่น
เห็นไหมมาบอกแล้ว
สวนไทย ถ้าใครสนใจเนี่ยเราไปดูได้ ซึ่งในนี้จะมีเนื้อหาที่ละเอียดมากแล้วก็
จะบอกเลยผมจะเอาเนี่ย
มีเป็นขั้นตอนนะคะ แล้วก็ยังมีเกี่ยวกับเรื่อง
ผลไม้
ผลไม้
มีทั้งผักผลไม้ อาชีพต่างๆ ข้าว ดิน ราชวงศ์ เศรษฐกิจพอเพียงหรือแม้กระทั่งธรรมาธิราชของที่เป็นเกี่ยวกับเรื่องของในหลวงรัชกาลที่
เก้า
เก้านะคะ หนังสือเล่มนี้เป็นพระราชดำรินะคะของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลย
เด็
เดช อันนี้ก็คือสารานุกรมอีกหนึ่งเล่ม ซึ่งตัวนี้
เล่มใหญ่
มันเป็นอะไร
เล่มใหญ่
เล่มใหญ่ใช่
เล่มใหญ่
เราจะมีสองเล่มเล่มใหญ่และเล่ม
เล็ก
เล็กแบบนี้ เห็นไหมคะ อันนี้คือเราจะไปหาความรู้กับทำรายงาน เราจะใช้
สองอันนี้
สองอันนี้ อ่าแล้วในห้องเรา โรงเรียนเราโชคดียังมีอีกแบบหนึ่งแต่ก็มีไม่ครบ แต่ก็สามารถใช้ได้ก็คือสารานุกรมสำหรับ
เด็ก
สำหรับเด็กเนื้อหาก็จะเป็นเกี่ยวกับเด็กน้อยน่ารักนะคะ
เด็กน้อยหอยสัง
เอออันนี้ก็มีอันนี้
น้องก็อยู่ถูกด้วยครับ
ถ้าใครจะเอาไป หารายงานก็ใช้ในนี้ได้อ่ะก่อนจะไปหารายงานเราลองเข้าไป เล่น ใน
เล่
สารานุกรมในชีวิตมันคืออะไรนะคะเราเข้าไปเล่นก่อนอ่ะเราจะชื่อใครดีวันนี้เราชื่อใครดี อ่ะเอาชื่อ
ตาม
ทาม
ผมขอ ตามซี่ที่
อ่าทามซิกนะคะทามซิก
ตาม ซี่ที่กระต่ายตามซี่ที่กระต่ายเมื่อกี้สวัสดีครับ
อ่ายินดีต้อนรับอ่าแต่มาไม่ครบ
สวัสดีครับ เรื่องช้างไทยทำชื่อ
อ่า อันนี้ก็เป็นตัวอย่างหนึ่งเรื่องนะคะเรื่อง
ชอช้างไทย
อ่าซึ่งอยู่ในสารานุกรมเล่มนี้นะคะจะเป็นฉบับที่เล่มที่สิบสองถ้าจำไม่ผิดจะมีเรื่องม้า
กง อ๋อใช่ ผมเจอแล้วครู
วัว
ควาย
ช้างเออเออ
ไม้เราเจอทำไมเราไม่หยิบมาวะวัว
นะคะ เราก่อนจะไปดูอ่ะเราดูเรื่องชอช้างไทยก่อน อ่าใครอยากจะมากดบ้าง
ไม่มีก้านกล้วยเหรอครู
อ่า
ทาม
นะคะอันนี้เพื่อส่งเสริมให้เยาวชนมีอาเด็กวัตถุประสงค์เดี๋ยวว่างๆใครจะมาเล่นนะคะก็มาได้อ่าไปเดี๋ยวนะคะ อ่า ในนี้ก็จะมีเนื้อหา นะคะของในสารานุกรมซึ่งเราได้ย่อลงมาทำที่ตัวตัวนี้แล้วอ่ะเราอยากรู้เรื่องอะไรต่อ
ช้าง
อยากรู้เรื่องอะไรคะ
สัตว์ครับสัตว์
อะไรนะคะ
สัตว์
อ่ามีเรื่องมารู้จักช้างธรรมชาติของช้างลักษณะของช้าง
ธรรมชาติ ธรรมชาติ ธรรมชา
นะคะอ่าเรามาดูซิ
ติธรรมชาติ
ธรรมชาติของช้างคืออะไร
ช้างลบ
คือช้างอะไรเนี่ย
ช้างลบช้างศึกช้างเผือก
อ่าที่ก้านกล้วยเรานั่นแหละก็คือช้างศึกของพระบาท
อ้าว โตเด็ก
สมเด็จพระเลนเร
ตัว
อ่ามหาราชนะคะซึ่งคนไทยจะรู้จัก
กันกล้วยรัชกาลที่สอง
อะไรคะ ถ้าเดี๋ยวหนูมาหามาลองเล่นนะเอาเมาส์มาที่ภาพตัวหนังสือก็จะขึ้นซึ่งจะเป็นเกี่ยวกับอะไร
รัชกาลที่สอง
การชนช้างสมัยก่อนเนี่ย
อ๋อครู
เรา เอาช้างไว้ทำศึกนั่นเอง
ศึกสงครามรบกันนั่นเอง
อ่า ธรรมชาติของช้างนะคะช้างจะอยู่เป็นฝูง อย่างเงี้ยอ่ะเดี๋ยวอันนี้คือตัวอย่างเลยนะ
โอ้ยดูอะไร
ช้างเป็นพาหนะ
อ่าเป็นพาหนะนะคะลักษณะของช้างที่จะมาเป็นดูก็จะมีลักษณะของช้างอันนี้คือช้างสำหรับช้างที่สามารถเอามาฝึกได้ แล้วไม่มีช้างประเภทหนึ่งที่ไม่สามารถนำมาฝึกได้เราก็จะไม่เอามาฝึก นะคะอันนี้คือลักษณะช้างที่มาฝึกได้
เขาจะปล่อยไว้ลักษณะของช้างดี
ใช่ค่ะช้างดี
ช้างกล้วย
ช้างที่อยู่ใน อ่าอันนี้จะเป็นคู่ เห็นภาพไหม
เห็นดูในบ้าน
อ่า อันนี้คือช้างที่ทำใน
เออ
อุตสาหกรรมนะคะ
พี่ไม้เห็นภาพที่เหมือน
อันนี้จะเป็นการเพิ่มเติมมาจากในหนังสือสารานุกรม
มันมีรูป
อีกทีหนึ่งนะ ซึ่งในหนังสือสารานุกรมมันไม่มีเราก็ไปหาความรู้อันนี้ก็เป็นช้างสำคัญในรัชกาลที่
เออ ต่อ สี่
เก้า
ห้า
มีกี่เชือก
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดเก้าสิบ
อ่านะคะ
ครูครับภาพแรกน้ำผมช้างเอาไปติดตรงป้ายตรงประตูอยู่
ตรงไหนคะ
ตรงนี้
เราจะเห็นว่าช้างไทยเห็นไหมคะ จะเป็นสัญลักษณ์ในสมัยก่อนเมื่อก่อนธงชาติไทยเป็นแบบนี้นะ เนี่ย เราจะรู้ความรู้เราก็หาได้จากในหนังสือซึ่งมันมีอะไรที่เราไม่รู้แล้วก็ยังมีการนำรูปช้างนะคะมาทำเป็นสัญลักษณ์
ยังสวย ราชการ
ตาสัญลักษณ์รู้จักไหม อ่า ได้แก่นี่กรุงเทพนะคะ ก็จะใช้รูปช้างแบบนี้ เอาดูซิใครเอาช้างอะไรมาทำอีกเชียงใหม่ก็
ช้างสามหัวเหรอคะ
อ่า เชียงใหม่ก็จะใช้แบบนี้นะคะ
ครูครับแล้วช้างสามหัวที่ชลบุรีเขาจะมีสามหัว
อ๋อสามหัวชลบุรีหรือสมุทรปราการคะ
ชลบุรีชลบุรีก็มี
อ่าเห็นไหมคะ อ่า
ตากตากอุ้ยอันนั้นสวยทำไมอะคุณด้วย
สุรินทร์สุรินทร์เป็นจังหวัดที่มี
บาง สุรินทร์ชอบกินสุรา
ช้างแล้วก็เลี้ยงช้างซะส่วนใหญ่ก็จะใช้ตาสัญลักษณ์แบบนี้นะคะ
เยอะมาก โอ้ย สุรินทร์
นี่ผมเคย
อ่า
กิน
เห็นแล้วครูผมเคยเห็นแล้ว
เคยไหม
ชลบุรีชลบุรีคู่ชอบกินสุรา
แม่ผมอยู่สุรินทร์
เดี๋ยวเราจะมาจับคู่
เจอแล้วเจอ
นี่เจอแล้วสองอัน
ดูให้ครบก่อนดูให้ครบก่อน
แล้ว อ๋อเจอแล้วเจอแล้วอันที่สองข้างล่าง
เจอแล้วสี่อันแล้ว
อ่า มีตรงไหนบ้าง
นี่เจอแล้ว
นี่เจอสองอัน
อ่ะใครก่อนยกมือ อ่ะทำ
อันนี้ตรงนั้นเหรอข้างล่างข้างล่างอันแรก
อ่ะกลับ
ข้างล่างอันแรกไม่ใช่ไม่ใช่อันแรกนะข้างล่างอันแรก
อันนี้อันแรกถูกแล้วข้างล่างอันแรก
ข้างล่างอันแรก
อ่าได้ อ่าเก่งมากใครเองอ่าน้องไม้
วัด อันที่สองก็คนอ่ะ
อันที่สอง
อันนี้ด้วยอันที่สาม
อันที่สามแถวที่สามอ่าเยี่ยม
เอ๊ะ
ใครอีก อ่า
ครูขาอันที่สองอันที่สี่อันแรก
รัก สี่ไหนคะสี่หนึ่งสองสามสี่นี่เหรอคะ
ใช่ครับ
อ่ากับ
กับกับอันล่างกับอันแรกกับอันที่สี่อ่ะ
อันล่างอันนี้เหรอคะ
ใช่ครับ
อุ้ย
ครูขา
โอ้เก่งมากความจำดีมากอ่า
อันที่สองกับอัน
อามานี่
ที่สองอันที่สามแถวที่สองค่ะ
อันที่หนึ่ง
อันที่อันที่สามแถวที่สองอันนี้ใช่ไหม
นั่นไงอันที่สามอันที่สอง ค่ะ
อ่ากับ
แถวสุดท้ายค่ะ
แถวสุดท้ายไหนคะ
อันที่สามค่ะ
แถวที่สาม เอหมดเวลาพอดีเราได้ไปสี่สกอร์นะคะ เยี่ยมเก่งมาก
ผมรู้แล้วว่าหนึ่งอ่ะครูใช่
อย่าให้เล่นอีก
มันมีหลายอันมากอันที่สองกับอันอันแรก
ครูไม่ให้เล่น ความจริงอันนี้มันจะต้องมีเข้ามา
อันที่สองกับแถวที่สาม
สู่
เราจะมั่ว กูเจ็บคอ
เราก็จะมี
สารัน
สารนุกรมที่เป็นแบบนี้เดี๋ยวให้ลองก่อน เดี๋ยวเวลาเราทำรายงานเราต้องเลือกเรื่องที่ทำไม
อันนี้อ่านไม่ได้อ่ะ
ตัวเองสน
ได้
ใจนะคะ
ขอเล่มเล่มที่เป็นเด็ก ยัง โอ้โห เล่มใหญ่เล่มใหญ่
ลิเก การบริหาร ราชการแผ่นดินนะคะ การท่องเที่ยวเชิงนิเวศ เทคนิค เดี๋ยวไปเลือกเรื่องที่เราสนใจแล้วเดี๋ยวเรามาทำรายงานตามที่ทำไมคะได้เรียนไปก่อนหน้านั้นแล้วค่ะเดี๋ยวให้เวลาไปปรึกษากันแต่ละคู่ว่าต้องการทำเรื่องอะไรนะคะอ่ะ